พยายามแยบโอ้โหดูครับฮุกซ้ายลำตัวครับ
บอกยังได้ครับเจมส์ศักดิ์
การออกหมัดนี่เหมือนมวยสากลมากครับเพชรชาติชายเนี่ย
เอาละครับ
นี่ครับมีอัปเปอร์คัตโอ้โห
ตัด เอาโอ้โหลูกนี้ซ้ายครับนอนเลยโอ้โห
เอ้า ไหวไม่ไหวครับยัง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 อยู่นะ
เหมือนตกใจไปชั่วครู่ครับเจมส์ศักดิ์
ครับ เอาแล้วครับมาเป็นชุดแน่แล้วครับมาแล้วครับดูครับทั้งซ้ายทั้งขวา
จบเลยไหมครับจบเลยไหมครับหมดยกโอ้โหระฆังช่วยครับ
ระฆังช่วยชีวิตจริงๆครับ
โอ้โหมึนนะครับเจมส์ศักดิ์แบบนี้ดูครับช้าๆครับซ้ายครับเต็มคางเลย
โอ้ย นี่ครับเหมือนหลับเลยนะครับ
โอ้โหเหมือนฝันน่ะแต่ปรากฏในเจมส์ศักดิ์อาจจะมีสิทธิ์กว่านี้ไปอยู่นอกกว่านี้อันตรายครับ
ครับ เอ้าแทงแทงโดนอะไรครับ
โอ้โห โอ้แต่ที่ โดนเข่าครับ
เอ้า
นับเลยครับ
โอ้โหเอ้า
โอ้แต่กับกรรมการสำเร็จนับ
เจมส์ศักดิ์เหมือนจะบอกว่าโดน
ดูครับดูครับดูช้าๆครับ นี่ครับดอกนี้โอ้โหแต่ดอกนี้น่าจะโดนนะ
ครับ
น่าจะโดนกระจับแล้วดอกนี้
อืมแต่เพชรชาย
ก็พินิจพิจารณาเองแล้วกันนะครับแฟนมวยแต่ผมนี่ก็ยอมรับว่าเห็นไม่ชัดนะครับ
ครับ
อ่ะยกสามคุณน็อตดูครับ ความเป็นไปได้ตอนนี้นะสถานการณ์สองยกครับสิบสองหนึ่งครับ
โอ้โห แต่ก็ถือว่ายังมีโอกาสอยู่นี่แหละครับ
เอาเจมส์ศักดิ์เล่นงานแล้วครับโอ้ยมีนิ่งมีนิ่ง
มาแล้วครับ อ้าวโดนศอกไปอยู่ไปเหมือนกันครับ
โอ้ยมีนิ่งแล้วครับ เอาไงเอาคืนไหม
เจมส์ศอกนี่ต้องฟันแล้วครับตอนนี้โอ้โห
ตอนนี้ไม่เป็นเจมส์ศักดิ์ครับเป็นเจมส์ศอกครับ โอ้โห
แต่เพชรชายนี่ก็ยังเหวี่ยงหมัดมาน่ากลัวครับดูครับฮุกซ้ายของแกนี่อันตรายจริงๆเจมส์ศักดิ์เดินเสียบเข้าไป
ครับ
นี่ครับกระทุ้งเข้าไปอีกทีหนึ่ง อ้าวมีฟันแล้วครับดูดีๆครับเอาแล้วครับเพชรชาติชาย
ไม่งามแล้วครับโอ้โดนแบบนี้มีสะเทือน
โอ้โหโดนหน้าสะบัดเลยครับศอกอีกแล้ว โอ้โหเจมส์ศักดิ์นี่แกมาเป็นชุดเลยครับนี่ครับงัดอย่างเดียวอาวุธอื่นไม่ต้องสนใจแล้วครับ
โอ้โห มีนิ่งไปครับเอาแรกโอ้โดนซอกโอเซ โอ้มาแล้วครับหล่นไม่หล่นครับโอ้ถ้าชนะน็อกได้นี่อย่างงามเลยครับแข้งซ้าย
โอ้โหมาเป็นชุดนิ่งแล้วครับ
โอ้ย โอ้ยหินก็หินนะครับตอนนี้ครับเจมส์ศักดิ์เตะหินเลยครับโอ้โห
อ้าว มนุษย์หินนี่ตอนนี้โครงไปเครงมาเลยครับเซไปเอาโดนอีกแล้วอ้าวอยู่ไม่อยู่ ล่วงไม่ล่วงครับโอ้โหเป็นชุด
ไม่ไม่โตแล้วไม่โตแล้ว
กรรมการ กรรม
ไม่โตแล้วครับ
กรรมการจับไม่จับครับโอ้โหไม่น่ารอดครับ
โอ้โหหน้าแดงตอนนี้ไม่มีสภาพแล้วเพชรชาติชาย เอ้าแตกด้วยศอกอีกทีศอกอีกที ศอกอีกทีโอ้โห
ไม่น่ารอดครับตอนนี้โอ้โหกรรมการใจหินมากครับ
โอ้จานโอ้โห
โอ้โหไม่มีสภาพแล้วครับตอนนี้เพชรชายโอ้ยโดนอีกแล้ว
จะรอดไม่รอดครับจะรอดไม่รอดครับเพชรชาติชายแตกด้วยครับ
จับ โอ้โห เรียบเรียบร้อยไหม
หล่นหล่นไม่หล่นแล้วตอนนี้นิ่งครับคิดถึงบ้านอยู่
หลับ หลับ
โอ้เพชรชายบ้านอยู่ไหนจำได้ไหม
โอ้โห
โอ้แล้วดูครับเจมส์ศักดิ์ยำใหญ่
โอ้โดนไปชุดใหญ่จริงๆครับ
โอ้โหคุณน็อตถ้าเป็นผมนี่ล่วงไปตั้งแต่ศอกแรกแล้วครับ
โดนศอกน่าจะมีต่ำๆนี่สามสิบนี่ครับโอ้โห
โอ้ อาจารย์สำเริงยังยืนดูอยู่
ใจแข็งจริงๆครับ
โอ้โห แล้วดูครับสภาพแบบนี้ครับเพชรชาติชาย
แบบนี้พอจะเรียกว่ามนุษย์หินได้หรือยัง
โอ้แล้วยกหน้าแกจะสู้ยังไงครับเนี่ย
นี่ครับโอ้โหยืนไม่อยู่เลยนะครับเนี่ย เจมส์ศักดิ์ปิดบัญชีได้ไม่ได้
โอ้โห ถ้าถามทางกลับบ้านตอนนี้นี่ตอบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โหคู่นี้ แลกกันเดือดจริงๆครับ แต่ยกนี้นี่เจมส์ศักดิ์สนุกฝ่ายเดียวครับงัดศอกมาใช้และได้ผลจริงๆนี่ครับ
โอ้โห ดูครับ ย้ำอยู่ข้างเดียวเจมส์ศักดิ์โอ้ยเอาหล่นไหมไม่ต้องระวังหมัดหมัดบวกหมดยกที่สามครับเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อครับพลิกครับ
โอ้โห สถานการณ์ มี
โอ้โหหน้าตานี่แตกยับเยิน
โอ้โหแล้วดูกัดฟันตัวโดนซ้ายตอนนี้เจมส์ศักดิ์เตะร่อนแล้วก็ถีบดูครับแรกอ้าวฟื้นแล้วอ้าวมีหมัดครับโดนโอ้โหยังหลบทัน
โอ้ย ไอรับอย่างเดียวครับยกนี้ นี่ครับจับได้อะคืนขวามาได้สวยครับ
โอ้ขอมาหายใจก่อนครับ โอ้เพชรชาติชาย
นี่ครับเตะซ้าย เพชรชาติชายนี่ยกนี้ยังไม่ค่อยออกเลยนะอาวุธเนี่ย
ครับ มันเหมือนยังมึนอยู่ครับเจมส์ศักดิ์ยังบี้ครับ แล้วขวาโต้ไป มีซ้ายมาแม่ยังยังมีพิษสงยังมีพิษสง
อ่ะ ก็เหวี่ยงมาเหมือนกันนะเพชรชาติชาย หมัดก็ยังอันตรายอยู่ครับ
โอ้ยโอ้ยนี่ซับศอกครับศอก
ไม่ถึง ยังไม่ถึงไม่ถึง
ว่าตอนนี้เป็นเจมส์ศอกครับคุณน็อต เอาแข้งซ้ายทำให้สวยอ้าวโอ้เกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โหโดนฮุกซ้ายครับจบ
โอ้โหคราวนี้ไม่ไม่ฟื้นแล้วครับ จบครับแบบนี้เพชรชาติชาย
ฮุก
ช็อกแฟนมวยแล้ว
โอ้โหฮุกซ้ายนี่ครับ เรียบร้อยเลยครับไม่น่าเชื่อครับ
โอ้โห เกมจบครับแต่ที่จบจากเพชรชาติชายชนะน็อกไปยกสี่โอ้พลิกเลย
โอ้โหดูเดือดจริงๆครับพลิกไป